สวัสดีครับนี่โค้ชสิริชัยนะครับวันนี้จะมาขอสัมภาษณ์ แม่ต้อยนะครับกินกาแฟโกโก้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
เนี่ยก็เป็นอาการดีขึ้น
นอนหลับดีวะแม่
นอนหลับดีอยู่
เออ ปวดแข้งปวดขาเศร้าวะ
แขนปวดขาก็บ่บ่เซาแล้วก็ไข้อยู่
ดีก็เก้าขึ้น
อืม
อ๋อ ครับ นอนหลับลึกหลับสนิท
อืม
หน้าใสก็เก่าเลยนี่ มันบ่ กาแฟนี่จะมีคอลลาเจนนี่ให้เป็นบำรุงผิวพรรณ ครับ ก็ ปวดแข้งปวดขาเบาหวานลงกันวะแม่
เมื่อวานก็ลงอยู่
เบาหวานลงเนาะ ครับ แนะนำคนกินต่อปะ แนะนำเนาะ
แนะนำก็แนะนำอยู่ดอกแต่ว่าเพิ่นสิกินให้เราบ่
เอา แนะนำตัวเนาะกล้องละเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบ
จั่งว่า
ครับ
อืมเฮีย
ขอบคุณครับ